โอ๊ย เหนื่อย
เป็นอะไรจอย
กวาดบ้านถูบ้านซักผ้าตากผ้ารีดผ้าทำกับข้าว แล้วก็ไปประกันสังคม
ประกันสังคมไปทำอะไรคะคุณน้อง
ไปรับเงินทดแทนกรณีคลอดบุตรจ้า
โอ้ย นี่มันยุคดิจิทัลแล้วนะคะ จอยฟังพี่จุ๋มนะคะ สำนักงานประกันสังคมเพิ่มช่องทางจ่ายประโยชน์ทดแทนผ่านบริการพร้อมเพย์ไม่ใช่แค่กรณีคลอดบุตรแต่รวมถึงกรณีเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ตาย และกรณีว่างงานด้วย และสำหรับผู้ประกันตนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน สามารถดำเนินการลงทะเบียนพร้อมเพย์กับธนาคารที่เปิดบัญชีไว้ได้ทุกธนาคาร
สำเร็จแล้ว
เห็นไหมง่ายนิดเดียว